Alpha.
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณคุณเข้าสู่ B-inside ในสัปดาห์นี้นะครับ เป็น อี พี ที่เราเจอกันเร็วกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาครับ มีการเปิดตัวกล้องตัวใหม่ของ Sony นะครับ กับ Sony zv-e สิบ นะครับ กล้องที่หลายๆคนพูดถึงนะครับ ยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับ บล็อกเกอร์จากต่างประเทศหลายๆท่านก็พูดถึงกล้องตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาพูดถึงอีกหนึ่งมุมกันบ้าง เนื่องจากว่าผมได้รับสายเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นสายที่โทรเข้ามานะครับ ข้อความจากใน ไลน์ ข้อความส่วนตัวนะครับ แล้วก็รวมถึงอีกหลายช่องทางที่อยากให้ผมพูดถึงกล้องตัวนี้นะครับ ว่าน่าใช้ไหม เหมาะสำหรับมือใหม่ไหม มีข้อดีตรงไหน มีข้อด้อยตรงไหนที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึง zv-e สิบ จาก Sony ในมุมมองของผมนะครับ อบอกก่อนว่าผมได้แค่สัมผัสเท่านั้น ยังไม่ได้เอาไปออก on field หรือว่าออกไป review แบบเต็มที่นะครับ เหมือนหลายๆช่องที่เขาได้มีโอกาสทำนะครับ เรามาพูดถึงในส่วนของกล้อง Sony กันก่อน อันนี้ขออนุญาตพูดก่อนว่าผมไม่ได้มา bias กล้อง zv-e สิบ นะครับ เพราะว่าผมเองก็เป็น fanboy ของกล้อง Sony นะครับ เนื่องจากว่าต้องบอกตรงเลยว่าผมเองอยู่กับ เอ เซเว่น มาตั้งแต่ตัวแรกนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ครับยังใช้ Sony เอ เซเว่น ตัวแรกอยู่นะครับ เรียกว่าช่องผมโตมาได้เพราะ Sony เอ เซเว่น เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วคงจะไม่ได้บอกว่าผมมา bias นะครับ ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับ โอเค มาพูดถึงข้อดีกันก่อนนะครับ ข้อดีของตัวกล้อง อี สิบ นะครับ ผมมองว่าเป็นการต่อยอดพัฒนาจากกล้อง Sony เอ ห้าพันหนึ่ง ที่อยู่ในตลาดมานานมากๆแล้วนะครับ อี สิบ ใส่เทคโนโลยีทุกอย่างมาเลยครับ ใส่ออปชันทุกอย่างมาเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นการพัฒนาอีกหนึ่งรูปแบบของ Sony แซด วี วัน นะครับ แต่ว่าทำไมถึงมี zv-e สิบ ล่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจาะกันนะครับ เหมือนเป็นการวาง position อย่างที่บอกไว้ครับ เป็นการปิดช่องว่างนะครับของ เอ ห้าพันหนึ่ง นะครับ ข้อดีของกล้องตัวนี้ครับ ก็คงจะเป็นกล้องที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ ด้วยความเป็น Sony ครับ อารยธรรม Sony ใช้งานได้ง่ายนะครับ live stream ได้ง่าย เชื่อมต่อต่างๆได้ง่ายนะครับ เอาไป live Facebook live ขายของ live YouTube นะครับทำ vlog ทำ TikTok นะครับ หรือทำคอนเทนต์เนี่ยทำได้ไม่ยากสำหรับกล้องโซนี่นะครับในตระกูล Sony ทำได้ง่ายมากนะครับ เชื่อมต่อได้ง่ายมาก เอาไปต่อยอดอะไรต่างๆได้ง่ายมากนะครับ มีโฟกัสที่ไวแล้วก็ไว้ใจได้ครับ เชื่อถือได้สำหรับระบบโฟกัสของ Sony ตระกูล ZV นะครับ แล้วก็ Sony ในทุกๆตระกูลหลายๆตัวของกล้อง Sony นะครับ มีระบบโฟกัสที่ดีนะครับ มีอะไรนะ เรียกว่าผมต้องบอกว่าเป็น Product Showcase ใช่ไหมใช่ไหมเออ Product Product Showcase ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของกล้อง ZV ตระกูล ZV นะครับ หลายๆคนเป็นเจ้าของกล้องตระกูล ZV เพราะ Product Showcase นะครับ อันนี้ผมถือว่าเยี่ยมมากดีมากนะครับสำหรับการทำงานของ Product Showcase ของกล้อง Sony นะครับ แล้วก็ต่อยอดมาถึง แซด วี วัน นะครับ โฟกัสที่ดี โฟกัสที่ยืดหยุ่นนะครับทำให้เราสามารถออกไปถ่ายงานที่มีแบบ สอง คน สาม คนนะครับ เดินเข้ากล้องเนี่ยมันก็โฟกัสได้ smooth นะครับ ไม่ได้แบบตัดหมูกระโชกโฮกฮากเราสามารถเลือกตั้งค่าได้นะครับ อาจจะเข้าเมนูไปลึกหน่อย แต่ว่าก็ตั้งค่าได้นะครับสำหรับการเลือกระบบโฟกัสนะครับนอกเหนือจาก Product Showcase แล้วก็มีโฟกัสอีกหลายๆแบบนะครับสำหรับตัวตระกูล Sony นะครับ ออปชันเสริมสำหรับการทำ Vlog สำหรับการทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ก็มีทั้งในส่วนของเรื่องของ S-Log นะครับที่สามารถเอาไปเกรดเอาไป grading ต่อได้นะครับ ถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับมีช่องเสียบไมค์มีช่องเสียบหูฟังนะครับ โอ้โห แค่นี้ก็happy ละทำงานได้ครอบคลุมค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็รวมถึงการสั่นแบบดิจิตอลนะครับ ที่คุณสามารถเอาไปเดินถ่ายได้แบบสบายๆเลยอ่านะครับ นี่คือนี่คือข้อจุดเด่นๆนะครับ ที่ผมเอามามัดรวมแล้วก็ประมวลประมวลให้กับคุณคุณได้เข้าใจกันกับกล้อง Sony อี สิบ นะครับและหลายท่านนะครับบล็อกเกอร์หลายท่านนะครับยูทูบเบอร์หลายท่านก็บอกข้อดีนะครับ ป้ายยากันไปเยอะแล้วนะครับ คราวนี้มาพูดถึงข้อด้อยกันครับ ข้อที่ผมอยากจะแนะนำคุณคุณนะครับ อาจจะเป็นการดึงยาที่ป้ายออกให้คุณได้หยุดคิดนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องของออปชันต่างๆที่เข้ามาเนี่ย ผมก็ได้พูดไปกับปลายสายหลายๆสายนะครับ ผมก็เลยเอามาบอกเล่าให้คุณคุณได้ฟังอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับสำหรับข้อด้อยที่ผมเห็นได้ชัดจากกล้อง Sony ZV-E สิบ นะครับ เป็นกล้องที่ใส่ออปชันมาหลายอย่างมากครับ ใส่ออปชันใส่นู่นใส่นี่ใส่มาเยอะจริงๆครับ ergonomic design ก็ดีนะครับ ปุ่มเปิ่มวางดีมาก แต่ลืมใส่มาอย่างหนึ่งครับ ลืมใส่ความน่าใช้มาสำหรับกล้อง Sony ZV-E สิบ นะครับ เพราะอะไร โอเค เรามาพูดถึงกันครับ Live Stream โอเค live ได้นานจริงนะครับ แต่ว่าในส่วนของการ live ขายของครับ คุณจะต้องมี ดี ซี couple นะครับ หรือว่าแบต dummy นะครับ ที่เสียบเข้าไปในในในช่องเสียบแบตนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเพื่อจะ live ได้นานมากขึ้นนะครับ อันนี้คือออปชันที่คุณต้องซื้อเพิ่ม เพราะว่าการ live stream พอคุณ live ผ่าน ยู เอส บี Type C นะครับ คุณไม่สามารถที่จะชาร์จไปด้วย live ไปด้วยได้นะครับ ผ่าน ยู เอส บี เส้นเส้นเดียวเนี่ย ยู เอส บี สาย Type C เส้นเดียวเนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำงานได้ ต้องซื้อออปชันเหล่านี้เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ เป็นกล้องที่เปลี่ยนเลนส์ได้โอเคอันนี้หลายๆคน happy เพราะว่าการเปลี่ยนเลนส์ได้ทำให้เรามีความยืดหยุ่นในการทำงานหลากหลายขึ้นนะครับ เลนส์ห้าสิบมิลลิเมตรสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ และหลายเลนส์ มีคุณภาพดีมากนะครับมีการสั่นที่ดีด้วยสำหรับเลนส์ตัว เอ พี เอส ซี size ของ Sony นะครับ แต่ต้องอย่าลืมครับ APS-C size ของ Sony คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าพื้นที่ในการทำงานของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะของคุณนะครับ ห้องพักของคุณคอนโดของคุณหรือว่า จุดที่คุณเอาไป live ขายของเนี่ยมีพื้นที่จำกัด คูณ หนึ่งจุดห้า อาจจะเป็นระยะที่คุณใช้ไม่ได้นะครับอาจจะต้องมีการซื้อเลนส์เพิ่มโดยเฉพาะเลนส์ที่ติดมากับกล้องนะครับ เลนส์ที่ติดมากับกล้องเนี่ยผมผมบอกไปเลยครับว่าจะต้องอึดอัดแน่นอนนะครับโดยเฉพาะการคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับคุณต้องซื้อเลนส์เพิ่มมาแหละเลนส์ยี่สิบมิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด ของ Sony นะครับมือหนึ่งก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับตัวนี้ไม่มีกันสั่นนะ หรือจะไป สิบ สิบแปด นะครับอของ Sony ก็อยู่สักประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นสองพัน นะครับก็จะได้ระยะเลนส์ที่ กว้างขึ้นไม่อึดอัดนะครับสำหรับตัวระยะที่ผมบอกไว้นะครับ โอเคการสั่นดิจิตอลผมทดไว้ก่อนนะครับ คราวนี้มาพูดถึงในส่วนของเลนส์ที่ต้องเพิ่มเติมอีกนิดนึงล่ะ ผมกลับมองที่ว่าถ้าเป็น แซด วี วัน นะครับ ผมว่าคุณจะได้ใช้อะไรที่รู้สึกว่ามันจ่ายทีแล้วจบนะครับแต่ถ้าเป็น zv-e10 เนี่ย เลนส์งอกแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยอาจจะไม่จบนะครับโดยเฉพาะสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับคิดว่าเลนส์อาจจะต้องมีการเพิ่มเติมนะครับ ทำให้ อีกเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมถามหลายๆคนว่าเอ้ยถ้าซื้อไปแล้วต้องซื้อเลนส์เพิ่มนะอันนี้หลายๆคน ลืมคิดไปนะครับว่าเราจะต้องซื้อเลนส์เพิ่มนะครับโดยเฉพาะระยะต่างๆที่เราเอาไปใช้งานนะครับ โอเคต่อมาคงจะเป็นพูดถึงในส่วนของ S-Log นะครับ โดยเฉพาะมือใหม่อันนี้ผมพูดถึงมือใหม่นะครับ คุณคุณหลายๆคนซื้อกล้องมานะครับ ถ่าย vlog โอเคเอาไป live stream ถ่าย YouTube ทำคอนเทนต์ ผมเจอมากับตัวนะครับพี่เพื่อนหลายๆคนนะครับพี่ๆหลายคนส่งไฟล์มาบ๊อบบี้ grading ให้หน่อยหลายๆคนขี้เกียจ grading ครับ S-Log นี่แทบไม่ได้ใช้เลย ฉะนั้นแล้วคุณต้องถามด้วยก่อนครับว่าคุณซื้อกล้องมาคุณจะ grading ไหมถ้าหากว่าไม่ grading ก็ไม่ได้ใช้ S-Log นะครับแต่ถ้าจะ grading เพื่อจะต่อยอด งานให้ดูมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นมีบ่งบอกความเป็นตัวเองมากขึ้นเอาไป grading นะครับก็ยินดีด้วยคุณได้ใช้ S-Log นะครับแต่ถ้าหากว่า live stream ไม่ได้ใช้เลยครับสำหรับ S-Log นะครับ ต่อมาก็คงเป็นเรื่องที่ผมจะพูดถึงในส่วนของช่องเสียบไมค์นะครับ แซด วี วัน มี Hot Shoe นะครับ แต่ว่า zv-e สิบ มี Hot Shoe ที่สามารถเสียบไมค์ได้นะครับไมค์ของ Sony ไม่ว่าจะเป็นไมค์ wireless หรือว่าไมค์ shotgun นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเสียบสายอะไรให้วุ่นวายระยงระยายเฉพาะพวกสายไมค์ต่างๆนะครับทำให้มันสะดวกมากขึ้นนะครับ ไม่เกะกะเรามากขึ้น แต่ก็ต้องแลกกัน กับพลังงานนะครับ ที่อาจจะต้องเอาไปใช้ ให้กับตัวไมค์ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าคุณจะอยากใช้ไมค์ ที่ใช้พลังงานจาก Hot Shoe หรือเปล่า หรือว่าคุณอยากใช้ไมค์ wireless นะครับ ที่ใช้ พลังงานแยกออกมานะครับทำให้เราสามารถจัดสรรพลังงานได้นะครับ ไม่ได้แบบไปเบียดบังพลังงานของตัวแบตเตอรี่ที่ มีอยู่ในตัวเครื่องนะครับ พูดถึงไมค์หัวกล้อง ไมค์หัวกล้องอีกนิดหนึ่งครับ ไมค์หัวกล้องของ zv-e สิบ นะครับ ต่อยอดความต่อยอดมาจาก แซด วี วัน นะครับ ไมค์ แซด วี วัน ไมค์ แซด วี วัน ดีมากครับ ใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นงานโดยทั่วไปงาน vlog งาน live stream หรือว่าใช้งานได้ในระดับที่ โอเคผมยอมรับได้นะครับ เอามาทำงานต่อได้ง่ายๆ ไม่ยาก แล้วก็รวมถึง live stream เสียงชัดเจนนะครับ ดีเลยแหละ แต่ควร ระวังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ด้วยความเป็นไมค์หัวกล้องไง ระยะไมค์นะครับ เข้าใกล้ก็จะมีความ ดังในรูปแบบหนึ่ง ออกมาเสียงก็จะมีความระยะห่างมากขึ้นนะครับ อยู่ที่ระยะของการที่เราวางกล้องนะครับ ฉะนั้นแล้ว ผมเลือกให้คุณใช้ไมค์ลาวเลียหรือว่าไมค์ wireless น่าจะเหมาะสมกับการทำงานในรูปแบบของ การ live stream การ live stream ขายของ หรือว่าการทำ vlog หรือว่าการทำ YouTube Content ต่างๆนะครับ ไมค์หัวกล้องอาจจะ ไม่ได้ใช้ในในในหมวดหมู่ต่างๆเหล่านั้น อาจจะใช้ live ขายของในพื้นที่จำกัดจำกัดในโต๊ะพูดพูดพูด live stream หรือว่าประชุมผ่าน YouTube ประชุมผ่าน หน่วยงานของคุณก็ใช้ไมค์หัวกล้องได้สบายๆ เพราะว่ามัน position อยู่กับที่นะครับ ด้วยขนาดที่เล็กแล้วก็เบาครับ หลายๆคนมองเป็นข้อดี ผมก็มองเป็นข้อดีครับ แต่ก็อย่าลืมว่าเล็กเบา แต่คุณจะต้องซื้อเลนส์เพิ่ม คุณจะต้องพกเลนส์เพิ่มนะครับ ไม่เหมือนกับ แซด วี วัน ที่เล็กเบา แต่ว่าไม่ต้องซื้อเลนส์เพิ่ม ไม่ต้องพกเลนส์ไปเพิ่มนะครับ ถือกล้องตัวเดียว ก็สามารถทำงานได้ สามารถออกไป live ได้ ออกไปทำ YouTube ได้ ออกไปทำคอนเทนต์ได้ ทำ vlog ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น อี สิบ ก็คงจะต้องซื้อ เลนส์เพิ่มใช่ไหม พอเลนส์เพิ่มปุ๊บ มันก็ต้องมีกระเป๋า มีอะไรเพิ่มขึ้นเติมไม่เยอะแยะมากมาย ทำให้เราอาจจะไม่สะดวกนักนะครับ ในการออกไปใช้งานข้างนอก คือต้องถือเลนส์เพิ่มเข้าไปนะครับ คราวนี้พอมาถึงเลนส์เพิ่ม ตัว ยี่สิบมิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด ที่ผมบอกไปครับ มันไม่มีกันสั่นใช่ไหม มันต้องใช้กันสั่นในตัวกล้องนะครับ ที่เป็นกันสั่นแบบดิจิตอลนะครับ ไม่ใช่กันสั่นแบบ mechanic นะครับ กันสั่นดิจิตอลของ Sony zv-E สิบ ครับ ผมเรียนย้ำเลยว่า คุณจะโดน crop นะครับ ภาพประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือด้านบนนะครับ ทำให้การวาง position นะครับ เสียไปครับ บางครั้งเราทำผมไม่ยังรอเลย ใส่ชุดมาอย่างสวยเลย แต่พอถ่ายออกมา หน้าเราเต็มจอเลยนะครับ ทำให้บางทีแบบ โอ้โห ภาพมันออกมาอึดอัดนะครับ และหลายครั้ง ตั้งแต่มาตั้งแต่ แซด วี วัน ละ บางทีพอถ่าย พอถ่ายในโหมด พอถ่ายในโหมดที่มันเป็น การสั่นดิจิตอลในตัวเครื่องเนี่ย เราจะต้องหาซื้อเลนส์วายมาเพิ่มนะครับ ฉะนั้นแล้วมันก็มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับ ผมมองว่าเป็นแบบนี้นะ ในส่วนตัวนะครับ พอมันเป็น crop พอมันพอมันโดน crop ภาพเข้ามาเนี่ย เราจะต้องวาง position ใหม่นะครับ อย่างที่บอกไว้ ก็อาจจะไม่ happy สักเท่าไหร่ น่าจะกับการที่เราต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ โดยรวมทั้งหมด zv-E สิบ เป็นกล้องที่น่าใช้ไหม ก็อย่างที่บอกครับ เป็นกล้องที่น่าใช้ เพราะว่าใส่ทุกอย่างเข้ามา ถ้าหากว่าคุณมองเรื่อง option นะครับ มองเรื่องเทคโนโลยีต่างๆ คุณมองตรงนี้ โอเค มันน่าใช้ แต่ถ้าหากมองในรูปแบบของมือใหม่ มองในรูปแบบของคนที่ไม่ได้ใช่เป็นช่างภาพมืออาชีพ คนที่ถ่าย vlog สนุกๆนะครับ คนที่มีข้อจำกัดในงบประมาณ เอาไปซื้อกล้องสักตัวหนึ่งเพื่อจะทำคอนเทนต์หรือว่า live ขายของนะครับ มีงบประมาณจำกัด ผมยังมองว่า zv-E สิบ อาจจะไม่ตอบโจทย์ครับ อาจจะไปที่ แซด วี วัน จะตอบโจทย์มากกว่านะครับ แล้วถ้าหากว่าซื้อมาเพื่อจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะครับ อยากจะต่อยอดเพื่อมีความเป็นเพื่อรับงานเพิ่มขึ้น มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น ผมกลับมองว่าไปที่ Sony เอ หกพันห้าร้อย หรือ หกพันสี่ร้อย มือสองดีกว่าไหม เพราะว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อความเป็น professional มากขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของออปชันต่างๆ ตัวการใช้งานต่างๆนะครับ การจับถือที่ถนัดมากขึ้นเนี่ย Sony เอ หกพันห้าร้อย Sony เอ หกพันสี่ร้อย นะครับ ยังเป็นกล้องที่น่าใช้มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือระดับมืออาชีพนะครับ โอเค นี่คือเรามาคุยกันสบายๆนะครับเรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนทัศนคติแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทุกสายทุกข้อความนะครับที่ส่งเข้ามานะครับ ขอบคุณสำหรับทุกยอดไลค์ทุกการแชร์คลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับ คุณคุณอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติม อยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์ หรือว่าอยากแลกเปลี่ยนข้อเสนอแนะนะครับผมตกหล่นตรงไหนคุณสามารถพิมพ์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ผมจะตอบในทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมสำหรับ B-inside นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หลักอย่างเป็นทางการครับ วันนี้บ๊อบบี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ